นี่ค่ะ กาแฟที่ต้มในกระบอกไม้ไผ่นะคะ ถ้ากลิ่นมันสามารถออกมาได้นี่อยากจะให้ทุกคนได้สัมผัสกลิ่นของกาแฟค่ะ เป็นกลิ่นหอมของกระบอกไม้ไผ่ผสมกับกลิ่นกาแฟนะคะ หอมค่ะ รสชาตินี่โหอย่าบอกเลยค่ะ เข้มมากเลยค่ะ คือโดบไว้สำหรับเดินป่าเลยนะคะ ค่ะเส้นทางของเราข้างหน้าที่เราจะมุ่งไป งานนี้เราต้องพึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่มีกาแฟแก้วนี้นะคะ ค่ะกลับนะคะ เหนื่อยจนลืมถ่ายคลิปเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเจอต้นมะขามป้อมนะคะมะขามป้อมป่าค่ะ เดี๋ยวให้ดูลูก น้องก้อยเราก็กำลังเก็บอยู่นะคะ นี่ค่ะ วิตามินซีสูงค่ะ เราเดินป่าเหนื่อยๆแล้วก็หยิบใส่ปากเคี้ยวค่ะ กันเหนื่อย ลูกยังอ่อนอยู่เลย
บ่ฟาดเหรอ
ฟาดลูกยังอ่อนอยู่
ไป
ได้ของกินแก้เหนื่อยค่ะ เรามาซูเปอร์มาร์เก็ตดอยค่ะวันนี้ค่ะ กลางวันนี้ก็กินเห็ดย่าง
เซเว่นดอย
ออกป่ามาก็เจอมะขามป้อมแล้วค่ะ จะเจออะไรอีกข้างหน้า จริงๆก็เจอมาหลายอย่างแล้วเราลืมถ่ายเหนื่อยค่ะ ทริคอีกอย่างหนึ่งในการเดินป่าค่ะ ในป่านี่เขาก็ จะมีแมลงค่ะ ตัวเหลือบตัวลิ้นที่บินมาเกาะเราแล้วก็ดูดเลือดเรานะคะ อีกอันหนึ่งทริคนึงก็คือ ใช้บุหรี่ค่ะ ใช้บุหรี่ที่เขา จุดนะคะ บุหรี่ขี้โยเนี่ยค่ะ ใช้บุหรี่จุดแล้วก็ เหน็บไว้อย่างนี้ค่ะ กลิ่นบุหรี่ก็จะโชยออกมา เป็นระยะระยะนะคะ ตัวแมลงก็ได้กลิ่นบุหรี่ก็จะไม่มาเกาะเราอะค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ แต่ละคน ไหวก็
ไหว
เงียบไหวก็ สบายมาก ข้างหน้าเสียงดังกรี๊ดกร๊าดกันแล้วนะคะ ที่ดีใจกันก็คือเห็นป่าข้าวโพดแล้วค่ะ เห็นป่าข้าวโพดก็แสดงว่าเราถึงทางเรียบแล้วนะคะ แต่ว่าจะต้องเดินต่อไปอีกประมาณ2 กิโลได้ค่ะ แต่งหน้ามาตอนเช้ามาถ่ายรูปหน้าแน่นๆกันนะ ตอนนี้ไม่แน่นแล้วค่ะ หมดสภาพค่ะ ลมเย็นนะคะ โชคดีเจ้าป่าเจ้าเขาให้ล้มมา
งวงควายหรือว่าจ๊างเขาปล่อยใกล้แล้วเขาปล่อยแถวนี้ปล่อยได้เลยนะ ว่าช่วงนี้มันจะมีการไอ้สวนข้าวโพดอะเพราะว่าตี้จ๊างมันจะน้อยลงน้อยลงเพราะไง
อ๋อ นะคะ
เนี่ย
พ่อหลวงบอกนะคะ ว่าเมื่อก่อนนะมัดช้างแถวนี้ค่ะ แต่หลังๆ มาสวนข้าวโพดนะคะ ก็ลามมาลามมา ก็เลยต้องเอาช้างเข้าไปในป่าลึกอีกค่ะ ลึกไปเรื่อยๆ ค่ะ ตราบใดที่สวนข้าวโพด
ปีนี้ปูนี้ หมูไปเลย
บุกมานะคะ ช้างเราก็จะได้พื้นที่น้อยลงอะค่ะ แคบลงค่ะ
เพราะว่าสวนเกษตรนะ อย่างหนึ่งว่าไอ้ปัจจัยไอ้สวนข้าวโพดนี่ ก็จะมีไอ้ใช้ยาตัวเนาะ มียาฆ่ายาคูอย่างเงี้ยหลายอย่าง
อือฮึ
เพราะเขาต้องดูแลจ๊าง เพราะว่าจ๊างมัน อันนี้เมื่อก่อนนี่มันจะมีแล้วนะ เพราะว่าจ๊างที่มันมาเข้าสวนเนี่ย มันไม่ใช่เข้าสวน มาใกล้สวน เพราะเอายาฆ่าหญ้ามาวางไว้หั่นน่ะ จ๊างไปกินแล้วก็จ๊างตายของตัวละ
ตี้ค่ะ แต่ก่อนปิดเหล้าตี้เอาจ๊างไปปุ้นตั๋วนึ่ง ตี้ว่าจ๊างกิ๋นยาฆ่าหญ้าก็ปอ
นั่นน่ะ ที่ไปลำปางน่ะ
ค่ะ
เออ นั่นน่ะ มันได้กินยาฆ่าหญ้ายาสวนเนี้ย เจ้าของบ้านสาร
อือฮึ
เอาไว้ไปเลย อย่างนี้สวนเนี้ยกะ
ค่ะ
เอาไปแกลองเพื่อ
อือฮึ
แล้วก็ไปกิน จ๊างไปกิน ก่อนนี่มีหลายตัวละ ตัวจะตายจะตายเนี่ยหลายตัวละ
ค่ะ
เขาต้องดูแลจ๊างดีๆ เพราะว่าสวนนี่ก็คนได้แจ้งตลอดนะ
ค่ะ พ่อหลวงก็
ยาเอาอย่าง
บอกว่าต้องดูแลช้างดีๆ นะคะ ปีที่แล้วมีสี่ห้าเชือกเลยค่ะ ที่ช้างกินยาฆ่าแมลงค่ะ เพราะว่าชาวบ้านพ่นยาเสร็จแล้วปุ๊บเอาแกลลอนทิ้งเรี่ยราดนะคะ ช้างเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็หยิบใส่ปากค่ะ ปีที่แล้วนี่มีตายนะคะ แล้วก็มีบางตัวที่ขนใส่รถไปที่โรงพยาบาลช้างลำปางให้เรารักษาค่ะ โอ้ย ทรมาน ระยะเวลาที่อุ๋ยนั่งรถตู้จากลำปางมาถึงที่นี่นะคะ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่า ไม่อยากจะนึกว่าถ้าเราเอาช้างตัวใหญ่ๆ ใส่รถแล้วค่อยๆ ขับลงไปอะค่ะ มันจะทรมานแค่ไหนนะคะ ไม่แปลกใจว่าทำไมบางทีช้างป่วยที่มารักษาที่โรงพยาบาลช้างเราอะค่ะ บางทีมาถึงตี 3 ตี 4 บางทีมาถึงตอนเช้า มันติดปัญหาด้วยระยะทางเนี่ยค่ะ ถ้าเราดูแลช้างตั้งแต่เริ่มต้นคือที่นี่เนี่ยนะคะ รู้จักเก็บถังยาฆ่าแมลงให้เป็นที่เป็นทางให้เรียบร้อย มันก็เป็นการป้องกันอันตรายให้ช้างเราได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ถ้าที่ทางที่ดีสุดคืออย่างกลุ่มคุณสาธิตนะคะ เยาวชนรุ่นใหม่ที่นี่ ที่เขาบอกไว้ก็คือ เขาก็จะพยายามรณรงค์ให้ชาวบ้านนะคะ ปลูกข้าวโพดให้น้อยลงนะคะ หันมาปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นแทนที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ มันก็จะเป็นผลดีทั้งตัวชาวบ้านแล้วก็ทั้งช้างด้วยค่ะ แต่ทีนี้ ปัญหาคือ จู่ๆเราจะไปปรับเปลี่ยนเขาทันทีเลยไม่ได้ มันต้องมีคนเริ่มทำคนหรือสองคน แล้วให้เขาเห็นว่าทำแล้วมันดีจริง แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ